เออ ตู้โจรครับตู้โจรตู้โจรแน่นอน <laughs> เห็นหน้าก็รู้แล้วครับว่าโจรครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวซึบาสะดรีมทีมทุกคนครับ วันนี้อยู่ใน game ซึบาสะดรีมทีมนะฮะ โอ้โหมี เอฟ ซี ด้วยครับขอบคุณมากครับ ก็วันนี้ครับผมจะมาวัดใจกับตู้โจรนะฮะก็คือตู้ Dream Collection นั่นเอง เอ่อความจริงอ่ะผมก็ ผมว่าเกริ่นมาเยอะนะสำหรับไอ้ตู้นี้เนี่ย ว่ามันเกลือนะฮะ <laughs> เกลือเกลือแต่ก็เปิด เหมือนทำตัวเหมือนไม่เข็ดอ่ะ หลายคนนะฮะ ไอ ดี พังชิบหายมาค่อนข้างเยอะแล้วครับสำหรับตู้นี้ แต่เรา ต้องการจริงๆครับสำหรับพี่อ้วนนะฮะพี่อ้วน เอ่อกอตซ่าเนาะ ไม่สามบวกหนึ่งด้วยครับ โอ้โห ผมนึกว่า Super Mini ดี ซี มาจะมี Super ดี ซี มา ไม่มีครับ สามแถมหนึ่งปกติครับ โอ้โห เลวจริงๆ ชาติชั่วมาก สำหรับตู้นี้นะฮะ ไปดูกันที่ความสามารถของตัวละครก่อนครับ ตัวนี้นะฮะ จะถามว่าเก่งไหม มันก็เก่งแหละครับ แต่มันออกผิดเวลาไปหน่อย คือมันใกล้จะถึง Super Dream Fest แล้วฮะ สามแถมหนึ่งปลายเดือนเนาะ แน่ๆแล้วก็น่าจะเป็น นาทูเลซานะฮะ กับซึบาสะครับ ผมคิดว่าซึบาสะจะเป็นสีเขียวนะฮะ มันคงไม่ออกสีซ้ำมาก่อนหรอกครับ ถึงจะเป็นเวอร์ชันที่สามก็ ถึงจะเป็น ถึงจะเป็นเวอร์ชันที่สามนะ แต่ก็คือ สีแดงเคยออกแล้วอ่ะ สีฟ้าเคยออกแล้วอ่ะ แล้วทำไมไม่ออกสีเขียวบ้าง ใช่ไหมฮะ มาดูกันที่ พี่กอโดบากอนซาเลสนะฮะ ถ้าใครเคยดูการ์ตูนเนี่ยจะรู้ว่ามันเป็น กองหลังนะครับ ในทีมเดียวกับซึบาสะครับ เรื่องความสามารถส่วนตัวนะฮะ พลังเนี่ยประมาณ หกหมื่น ครับ แล้วก็ stamina ไม่ได้เยอะนะฮะ หนึ่งพันสี่สิบแปด status เนี่ยอาจจะดูไม่ได้โดดเด่นมากครับ เพราะว่ากองหลังสมัยนี้มัน สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน เลยนะ พวก Dream Fest เนี่ย แต่เมื่อรวมกับความสามารถ เอช เอ นะฮะ ทำให้ตัวนี้ค่อนข้างดีครับ ก็คือเมื่ออยู่ในกรอบเขตโทษนะฮะ จะบวกพลัง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ นี่นะฮะ มีท่าบล็อกความแรง สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เข้ามาด้วย สายสัมพันธ์ครับ มี สาม อันฮะ สโมสรสายพละกำลัง สาม คนขึ้นไปครับ บวก สองเปอร์เซ็นต์ ฮะ ผู้เล่นสีเขียวอะไรก็ได้ครับ บวกอีก สองเปอร์เซ็นต์ และสโมสรสายพละกำลังอีกแล้วฮะ สาม คนขึ้นไปครับ auto block นะฮะ เจอกับกองหน้าครับ บวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และฟื้นตัวไว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าอยู่ในกรอบเขตโทษนะฮะ ผมว่ามันบวก ห้าสิบ บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อ่า สำหรับตัวเนี้ย เวลาเจอกองหน้า จุดเด่นของมันก็คือ passive ครับ ที่มีความค่อนข้างแน่นอน ก็คือถ้าอยู่ในกรอบเขตโทษเนี่ยจะบวกไปเลย เจอกองหน้าก็บวกไปเลย แต่ก็จะมีจุดอ่อนอยู่บ้างครับ ก็คือเวลาอยู่นอกกรอบเขตโทษนะฮะ แล้วเจอตัวอื่นที่ไม่ใช่กองหน้าเนี่ย มันจะค่อนข้างลำบากครับ แต่ถ้าอยู่ในกรอบเนาะจะเป็นบอลสูง บอลต่ำหรือบอลบนพื้นเนี่ย มันค่อนข้างโหดมากๆครับ โดยส่วนตัวแล้วนะฮะ ผมไม่แนะนำให้เปิด gacha นี้นะฮะ ไม่แนะนำครับ ต่อให้คุณอยากได้เอริกหรือเควินก็ตามนะครับ เพราะว่ามันใกล้ Super Dream Fest แล้วว่าคุณควรเก็บ Dream Ball ไว้ครับ ดีกว่ามาเสี่ยงกับไอ้ตู้นรกนี่นะฮะ ดีกว่ามาเสี่ยงกับตู้นรกนี่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมอาจจะไลฟ์ได้ไม่ยาวนะครับ ก็อย่างที่รู้นะฮะ ผมได้ลงไว้ใน community แล้วว่าผมอยู่กรุงเทพนะฮะ ตอนนี้ผมก็ไลฟ์พิเศษครับ น่าจะได้สักประมาณไม่เกินชั่วโมงหนึ่ง ครึ่งชั่วโมงประมาณเนี้ยครับ เปิด gacha โดยเฉพาะเลยฮะ เพราะว่าตู้มาครับ มันก็ต้องเปิดครับ ตู้มาก็ต้องเปิด
ミッション達成まで応援するわよ。
ก็หลังวันที่สิบหกนะฮะผมจะกลับบ้านวันที่สิบหกครับ
達成おめでとう。
น่าจะถึงมืดๆแล้วฮะ ก็เป็นวันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปนะครับ เจ้าจะเข้าสู่สภาวะปกตินะครับ ใครเปิดไปแล้วบ้างครับ พี่อ้วนตัวนี้จัดทีมง่ายกว่า ดี ซี ตัวอื่นอีก มันก็มันก็ใช่แหละฮะ อันนี้ผมลองจัดทีมมาเรียบร้อยแบบมูเมเลยนะครับ ก็อย่างที่รู้ครับว่า ไอ ดี ขับสโมสรนะฮะ สามวันแล้วครับ ก็ได้ประมาณนี้นะฮะ สามวัน ยี่สิบเอ็ดบอลครับ จะเห็นได้ว่าผมเซตตำแหน่งไว้ให้พี่อ้วนเรียบร้อยเลยครับ และรวมถึงเอาซื้อภาษาสีเขียวมาโมเมเลยครับ ว่ามึงต้องเป็นสีเขียวนะ มึงต้องเป็นสีเขียวนะ <laughs> โคตรโมเมฮะ ว่าต้องเป็นสีเขียว ถ้าเป็นสีเขียวมึงลงตรงนี้เลยนะ super defense เนี่ย เหมาะอยู่แล้วฮะ กองหลังสี่ตัวเนี่ย จัดเต็มไปเลย วันนี้ผมไม่ได้ ไม่ได้ พี วี พี กับคนดูนะครับ มิสกีบวกเจ็ด โอ้โห อย่ามาพูดแบบนี้กับผม ตอนนี้ผม ผมจะเปิด gacha มันไม่ใช่ฮะ มันไม่ใช่ ผมต้องโชคดีครับ ผมต้องโชคดี อ่า แล้วผมก็ได้ไปกดตู้มินิ DREAM COLLECTION มานิดหน่อยเนาะ ก็คือมันรู้สึกเสียดายในช่วงประมาณตอนเที่ยงนี่แหละ เสียดายในนาทีสุดท้ายนะ ในชั่วโมงสุดท้าย โดนไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบอลครับ ก็ได้สองตัวญี่ปุ่นมานะครับ ครบไปเลยฮะ นี่นะครับ อิกาวะโซกะครับ สองตัวนี้ไม่ได้เข้าทีมผมนะ แต่เอาไว้ก่อน <laughs> เอาไว้ก่อน ตัวเดียวน่าจะยาก โอ้โห มันยากเสมอแหละ ดี ซี อ่ะ ขนาดเป้าหมายสามตัวมันยังไม่ออกให้เลย ผมมีงบประมาณ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย เนาะ จะไม่กดเกินนี้ ก็ขอให้มาก่อนละกัน เพราะว่าเลทเนี่ยผมไม่ต้องดูหรอก มันไม่อวยพรปีใหม่อวยพรคริสต์มาสหรอกครับ ศูนย์จุดสี่สอง เหมือนเดิมครับ ต่อตัวนะ ศูนย์จุดสี่สอง ดีมพอตสักหน่อยครับ ใช่ครับ มาชนะฮาร์ดกับมาคัสนะครับ มันจะโดน burn stamina ดิ แต่ตัวไหนมันก็โดนทั้งนั้นแหละ โดนหมด โอเค ขอหยอดก่อนสักสิบลูกครับ ให้เลขมันกลมๆเนาะ เป็นหลักห้าสิบครับ สิบลูก โอ้โห สองร้อยดีมบอลได้โคตรโชคดีฮะ ตู้นรกนะครับ ตู้นรกมากๆเลย
行くぞ翼くん。
ขอให้ผมได้บ้างละกัน พี่อ้วนกอซ่าเนี่ย อยากได้จริงๆ ผมลองจัดทีมพี่อ้วนกับฮาร์ดแล้วนะ ทีมฮาร์ดของผมเนี่ย มันไม่เข้านะฮะ ไม่เข้าอย่างแรงเลยครับ ติดนู่นติดนี่ฮะ ก็ช่างหัวมัน <laughs> เดี๋ยวรอตู้ที่ใช่มา โอเค warm up ไปเรียบร้อยแล้วครับ ผมไม่เรียกเทพนะฮะ ไม่ค่อยศรัทธาครับ ถ้าไม่ถึงที่สุดจริงๆ <laughs> เอ่อ ฟาร์มไปสามด่านนะครับ ห้าสิบเม็ดแรกครับ multi แรกนะครับ สำหรับพี่อ้วน กอซ่า มาเลยแล้วกัน ถ้ามาคือผมหยุดนะฮะ คืออยากได้ตัวเดียวเลย โอ้โห นกตัวเดียวครับ น่าจะเกลือนะครับ นั่นแหละครับ โอ้โห นี่แหละครับ ดี ซี ฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์ มา โอ้โห ขอสังเวย สี่ลูก เพื่อนำความโชคดีมาครับ อ่า นี่ไม่ใช่ ไอ ดี ฮาร์ดนะครับ ไม่อยากได้ อยากได้กอซ่าตัวเดียวครับ นกสามตัวครับ เอส เอส อาร์ จะมาไหม โอ้ โอ
ロベルトとサッカーをするのは本当に楽しい。
้ มาแล้วครับ โอ้โห ไม่ต้องรอนาน multi ที่สองครับ เอส เอส อาร์ มาแล้ว หนึ่งลูกครับ ก็ยังดี เปิดหัวครับ หนึ่งลูก ขอพี่กอตซ่าผม ไอ้แค่ โอ้โห
オランダのゴールゲッターだ。
หลุดไปไหนวะพี่เกิร์ดไคเซอร์มาเนี่ย มันคือตู้นรกฮะ ตู้ ดี ซี ถ้าไม่อยากได้จริงๆ ผมจะไม่กดนะฮะ ไม่แนะนำให้กดครับ เพราะว่า เอส ดี เอฟ จะมาแล้ว แล้วกูกดทำไมวะ นกห้าตัวครับมาอีก เฮ้ย
俺の全力のサッカーだ。
เออมา ปิ้ง เฮ้ย อย่าบอกว่าหลอกนะ หลอกทั้งสาวๆ ทั้งระลึกชาติโอ้โหไอ้เวรเอ้ย เวอร์ส้นตีนละเคแลบ เคแลบมึงกวนตีนกูแล้ว คือปกติไอ้พวกไม่มีการันตีเนี่ยกดได้ภายใน หนึ่งพัน บอลเนี่ยถือว่าโชคดีนะฮะ เฮ้อ มึงจะเนียนไปแล้วช็อตเมื่อกี้นะฮะ ไม่โคตรเนียนนะครับ มีชาร์จครับแต่ไม่มีนก
行くぞ翼くん。
โอ้โห
おう、美咲くん。ツインシュートだ。
หลอก หลอกกูเฮ้ยสี่มัลติ เอส เอส อาร์ เดียววะผมว่า ไม่ค่อยดีละ ได้ผมได้กลิ่นไม่ดีกับตู้นี้แล้วฮะ อย่าหาทำ โอเค
美咲くん、足を。
ในที่สุดครับ เอส เอส อาร์ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เม็ดเดียวเปล่า เออเม็ดเดียว ลุ้นยากชิบหายครับ มันไม่มีอะไรการันตีเลย อีแค่โอ้โหบัสข่าวดีซี หลุดไปไหนวะ อย่ายอมอย่ายอมตู้ดีซีครับต้องสู้ครับ อ้าย เอส เอส อาร์ ยังออกยากเลยนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นี่หมดไปเท่าไหร่แล้ววะสามร้อยบอลได้ปะ ประมาณนั้นแหละ ออก เอส เอส อาร์ สอง ถือว่าต่ำต่ำกว่ามาตรฐานนะและไม่ยังไม่ออกหน้าตู้เลยนะ
ナトゥレーザ。
โอ้โห ไม่ไหวแล้วฮะ สามร้อยห้าสิบลูกสอง เอส เอส อาร์ ออกสองตัว ผมว่ามันมันโจรมากครับตู้ไม่โจรสุดๆครับ อ่า ครั้งสุดท้ายแล้วกันช่วยผมหน่อย คือตู้นี้แม่งเหี้ยจริงครับของจริงไง มันแนวครับมันแนว <laughs> ผมขอละผมต้องการก็อตซ่าจริงๆสาธุพี่เทพครับช่วยผมด้วยครับ เอ เอส อาร์ มันยังจะไม่ออกเลยฮะอย่าว่าแต่หน้าตู้เลยครับ โอ้โห
行くぜ翼。
เนี่ยดูเลยครับแปดมันตินะฮะออกสอง เอ เอส อาร์ คือไม่ใช่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอน มา ถ้าไม่มาผมจะพักนะฮะ ไม่ไหวครับเกลือ
行くぞ翼くん。
เนี่ยครับ เอ เอส อาร์ ไม่มาเลยอ่ะ เอ เอส อาร์ ไม่มาเลยนะฮะ บ้าเปล่ามึงบ้าเปล่า ห้าเปอร์เซ็นต์ จริงเหรอวะโดนมาหลายตู้นะผมเนี่ยผมเคยโดน สามเปอร์เซ็นต์ สิบสอง มัลติติดนะ โอ้โห ปิด game หนีให้เหี้ย เฮ้ยไม่มี เอ เอส อาร์ เลยมึงบ้าละเทพมึงใช้ไม่ได้ละมึงกระจอกละ ไม่มี เอ เอส อาร์ เลยนะอย่าว่าแต่ตัวหน้าตู้เลยครับห้าร้อยลูกนะฮะไม่ใช่น้อยๆนะครับแต่คุณไม่ให้หน้าตู้เลยสักตัวครับ เอ เอส อาร์ ออกสองใบ โคตรทุเรศครับทุเรศเกิน
行くぞ翼くん。
ไม่รู้จะทำยังไงฮะกับอ้าว โอ้โหดูออกตัว
日本だ。ワールド。
ขอบคุณมากให้ซื้อมาสะผม <laughs> อีกทีแล้วกัน โอ้โหอีกทีแล้วกัน ตู้โจรจริงๆครับ
行くぞ翼くん。美咲くん、足を。
มา
け翼。
ผมอยากได้กอซ่าแต่ว่าตอนเนี้ย เอ เอส อาร์ ยังโผล่มายากเลย
俺がチームのバランスを取ってみせるぜ。
โอกาดิโอส อีกนิดแล้วกันผมขอถึง สามพันห้าร้อย เนาะ ถ้าไม่ได้ผมก็พอครับตู้แม่งไม่ไหวครับ เนี่ยหน้าตู้ยังไม่ออกเลยนะ
をしよう。
ยังไม่ออกเลยครับ มึงอัปเรตอะไรของมึงวะ มึงเอาของอย่างเงี้ยมาขายเหรอ อืม
行くぞ翼くん。
ขาวขาวสะอาดครับ ผมว่าไม่ต้องรอ สามพันห้าร้อย หรอก สามพันหกร้อย กูก็จะหยุดแล้วไอ้เหี้ย เนี่ย เอส เอส อาร์ ไม่มาเนี่ย โอ้ย ชิบหาย เฮ้ย กี่กี่มันติวะเนี่ย สิบหก มันติมึงออก สี่ เอส อาร์ มึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม gacha เนี่ย เฮ้ย มันทุเรศมากเลยนะ อันนี้ทุเรศมากครับ ผมบอกเลยเคแลบ เฮ้ย มันทุเรศมากเลยนะ มันทุเรศมากๆครับ น่าเบื่อ game
行くぜ翼。
ทุเรศครับ โอ้โห ผมบอกเลยทุเรศ เนี่ย สุดท้ายแล้ว อ่ะ ถ้าไม่มานี่ผมยอมนะ แต่เก้าร้อยลูกไม่มานี่ผมยอมนะ คือเก้าร้อยลูกไม่ใช่น้อยๆนะฮะ คุณเก็บกันประมาณสองเดือนนะ มีชาร์จไม่มาหรอครับ โอ้โห ยอมแล้วครับ ผมยอมฮะ ผมยอมจริงเกมนี้ มัน มันไม่ไหวฮะ คือมันออกของอะไรมาให้ผมกดเนี่ย คุณบ้าหรือเปล่า ผมกดไปสิบแปดมันติ ออก เอส เอส ไอ ผมสี่ตัว นอกตู้หมดเลย ไม่มี ดี ซี หน้าตู้เลยสักตัวเดียว อย่าว่าแต่ก็อตซ่านะฮะ ตัวเดียวก็ไม่มีนะครับ โคตรโจรนะฮะ ตู้แม่งโคตรทุเรศนะครับ ไอ้คีแล้วกันไอ้สัตว์ อีเผลอไป เลิกกัน เลิกกันนะฮะ <laughs> มันไม่มี เอส เอส อาร์ ในตู้นี้ครับ โมโหแล้วเฮียกูโมโหแล้ว พันลูกไป จบไป โอ้ เอส เอส อาร์ ไม่ออกติดกันประมาณหกมันตินะฮะ ในตู้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามัน มันทุเรศครับ
行くぞ翼くん。
ไม่มาครับ เอส เอส อาร์ ไม่มีในตู้นี้ครับ ผมบอกเลย ไม่มี เอส เอส อาร์ ในตู้นี้ครับ มันคือตู้กะหรี่ครับ ทีละลูกอ่ะ เนี่ยผมออกผมกดเท่าไหร่เห็นปะเคแลบมึงเห็นปะมึงเห็นปะกูกดเท่าไหร่ กดไปพันลูก มึงออก เอ เอส อาร์ ให้กูสี่ตัว นอกตู้หมดเลย พันบอลไม่มีหน้าตู้นะฮะ ไม่มีหน้าตู้ สี่ เอ เอส อาร์ มันต้องออกอย่างน้อยสิบครับ มีหน้าตู้ทั้งสองสามตัว แต่นี่คือไม่มี เอส เอส อาร์ เลยนะฮะ คือ คือมันเกินไปว่ะ game อ่ะ game มันเกินไปว่ะ เลิกแม่งไหม ผมพอแล้วเนี่ย เอาจริงผมเพลีย มันไม่ใช่ปล้นหรอกครับ มันไม่ใช่ rate ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ rate มันไม่ ห้าเปอร์เซ็นต์แน่นอน คุณกด ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยใบคุณไม่ออกเลยเนี่ย แบบห้าสิบมันติหลังเนี่ยผมไม่มี เอ เอส อาร์ เลยนะ คือมัน เออ มัน มัน มันทุเรศอะ เนี่ย ออกที่ไหนเนี่ย ไม่มีหรอกครับ กดไป ไอ ดี พังแน่นอน เฮ้ย ทีละห้าแล้วกัน ผมไม่ไหวแล้วห้าสิบ
行くぞ翼くん。
เฮ้ย ไอดีนี้กูปั้นมาสามวันนะเว้ย ความเสียดายก็มีอยู่นิดนึงนะ ขอเหอะ แม่งเฮี้ยจัดครับ เฮี้ยจัด มันไม่มี เอส อาร์ ให้ผม อย่าไปเข้าทางมัน เออ ผมไม่ได้เติมตังค์ให้มันฮะ ช่างหัวแม่งมัน อ่ะ สุดท้ายแล้วครับ ไม่ได้คือพอนะฮะ จบ จบตู้ครับ ปิดตู้ครับ
行くぞ翼くん。おう、美咲くん。
ไปครับ โอเค พอ จบ <laughs> ถ้าผมไม่ปิดเกมนะฮะ ผมล่อหมดแน่นอน พอเถอะ โจร โจรครับ โจร โจรมาก คือมันออก พันหนึ่งร้อย ลูกนะ ยี่สิบสอง มันตินะครับ มันออก สี่ เอส เอส อาร์ ครับ <laughs> ผมปิดเกมแล้วเนี่ย พอ วันนี้ผมไม่เล่นแล้วนะ ผมเบื่อ โอเค ผมไปดีกว่า ผมต้องไปทำงานต่อนะฮะ <laughs> อย่างที่รู้นะฮะ ผมอยู่กรุงเทพนะครับ มีเว็บ เว็บมาไลฟ์เฉยครับ ไม่ออกจริงๆครับ แล้วก็ โอ้โห ใครกดตู้นี้นะ ผม ผมเตือนไปแล้วนะ คือถ้าคุณโชคดีได้มันก็ดีครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้ขึ้นมานะฮะ มัน มันเกลือแบบ แบบที่ แบบที่คุณเห็นนะ คือเกินอ่ะ มันเกินไปครับ เอส เอส อาร์ คุณยังไม่ให้ผมเลย ผมกดไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลูก หน้าตู้สักตัวเดียวยังไม่มีนะฮะ ใช่ครับ มันเป็นตู้พัง ไอ ดี นะฮะ แต่ว่าเอาเหอะ ถ้ามันไม่มาก็ช่างหัวมันนะครับ เพราะว่า คือมันเก่งมาก มันบอลสูง แต่มันไม่ให้ผมอะ <laughs> มันไม่ให้ผมอะ <laughs> ผมก็ต้องยอมใช่ไหม เออ <laughs> ไปละ กูไม่ไปเดี๋ยวหมด <laughs> โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ไลฟ์ถัดไปครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ <laughs> ปิดแบบเงียบๆนะฮะวันนี้ ไว้เจอกันใหม่ครับ